ชุดไปรับตำแหน่ง ตัวเองจุ๊บจุ๊บ
จบแล้ว ขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการแสดงสำหรับน้องๆอนุบาลของเรานะคะน่ารักจริงๆสวยสดงดงามมากเต้นเก่งจริงเลยค่ะ
เข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวเลยลูกเข้าแถวค่ะ
เข้าแถวรับมาเลย
รับพวงมาลัยนะคะจากบรรดาญาติๆของ
จำกันให้ได้นะครับ
มานิดนึงลูกมานิดนึงค่ะเดินหน้านิดนึงนะคะเดินหน้านิดนึง
ว่าของใครเป็นของใคร
นะคะลูกหลานใครนะคะถูกใจท่านใดนะคะขณะนี้ด้านขวาของเวทีนะคะมีมาลัยน้ำใจนะคะมีดอกไม้มีลูกโป่งนะคะอันนี้นะคะเรา ร่วมกันนะคะ
พาไปกิน ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษแต่โปรดรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอกกันตับหวานจัดไปคนอื่นเขากินไม่ให้ให้น้องสามไหวกินได้คนเดียว โอ้ยอร่อยจริงเว้ย อยากกินตับ ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ยังครับถอนก่อนไหมครับเพราะว่าเพลงเดียว เพลงนี้จบแล้ว ครับก็ จบแล้วครับจบเพลงเดียวเพลงนี้เพลงจบครับ เสียงปรบมือสักทีนะครับแล้วทุเล่ที เด็กรำมัน นุกอีแตก
นักแสดงพร้อม ดนตรี ไปแล้ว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 เอา ยิ้มไว้ลูกยิ้มหน่อยยิ้มไว้ยิ้มไว้ลูก แย่งเลยลูกแย่งเลยแย่งเลยแย่งเลย ได้ได้ได้นั่นเลยเลยนั่นเลย ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ อยากงามพี่น้องเอ้ยจุดนี้ ยิ้มไว้ลูกเดี๋ยวยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ แย่งเลยลูกแย่งเลยแย่งไว้ดิ แย่งคางไว้เลยลูกแย่งคางไว้เลย นั่นแหละนั่นแหละ เพื่อความงามลูก นักแสดงพร้อม ดนตรี ไปแล้ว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 เอา ยิ้มไว้ลูกยิ้มหน่อยยิ้มไว้ยิ้มไว้ลูก เย่งเลยลูกเย่งเลยเย่งเลยเย่งเลย นั่นแหละนั่นแหละ ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ อยากงามพี่น้องเอ้ยจุดนี้ ยิ้มไว้ลูกเดี๋ยว ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้เออแย่งเลยลูกแย่งเลยเออแย่งไว้ดิเออ แย่งคางไว้เลยลูกแย่งคางไว้เลยเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ เกือบทำงามดู